สวัสดีค่ะทุกคน ไปพาดูงานกดเสาเข็มไฮดรอลิกค่ะ เสาเข็มไอ26ค่ะ3ท่อนต่อ21 เมตร ดีไซน์ safe load 25 ตันค่ะ หมู่บ้านชวนชื่นฟลอร่าวิลล์นะคะ บางคูวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้มีเปิดงานก็เลยเอาผลงานมาให้ดูนะคะทุกคน ไป ไป เอาเลย สวยงาม ตรงนี้ ไปเลย ตรงนี้เลย ตรงนี้แหละ ไป ลงง่ายลงดีอยู่ มันเหมือนเป็น ดินสวนอะดินป่ากล้วย ข้างหลังนี่จะเป็นป่ากล้วยเนาะ มันเหมือนเป็นแบบนั้นอะมันก็เลย กดง่ายนะคะ ข้างหน้านี่เขาเป็นดินใหม่มาถมไว้ประมาณ50 เซน ประมาณ50 เซนนะคะ แต่ดินเก่าอะก็ดีอยู่ ไป หมอนหน้าไว้ มือสองขึ้นไปเปลี่ยนละ มือสองขึ้นไปเปลี่ยนกำลังมีคลิปปังอยู่นะคะ สุขุมวิท49ค่ะกำลังมีคลิปปังอยู่ตอนนี้ของแม่โบมีคลิปปังหลายคลิปเนาะขอบคุณพี่ๆ FC แล้วก็พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโองานกดเสาเข็มไฮดรอลิกนะคะ ที่แม่บูกับทีมงานนะคะ ได้รังสรรค์ผลงานออกมาให้ได้ดูเนาะค่ะ ก็หลายๆ ครั้งก็ เนี่ยค่ะ ก็มีทุกวันค่ะมีทุกวันนอกจาก หน้างานไหนที่มันยุ่งมันพีคจริงๆอ่ะมันก็จะไม่มีเวลาถ่ายคลิปเฉยๆนี่ก็สลับกับเด็กๆนะคะช่วยเด็กๆกด เครื่องบ้างนะคะ ก็เปิดงานเนาะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่ถ้ามีแบบเวลาก็จะลงได้เยอะหน่อยเนาะ ลงคลิปได้เยอะหน่อย คลิปก็วันหนึ่งก็ถ่ายเยอะนะ แต่ว่าบางทีก็ไม่มีเวลาลงพอกลับบ้านแล้วก็ <laughs> หมดแรงค่ะ หมดแรงเจออากาศแดดๆร้อนๆเนาะหมดแรงหลับ หลับเลยแหละ นั่งหลับคาโทรศัพท์หลายครั้งนะหลายครั้ง นี่ก็พยายามเอาผลงานมาให้ชมเนาะงานกดเสาเข็มไฮดรอลิก ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปลักษณ์แบบนี้ก็จะ จดสิทธิบัตรนะคะเจ้านายจดสิทธิบัตร ในนามของเจ้านายไว้นะคะ ตอนนี้เนาะ ไป เอา ข้อที่สองเข้าค่ะ นอนมา เย้ อ่ะ ดูน้องๆต่อเสาด้วยเลย เย้
เดี๋ยวเพิ่งเรียนซื้อได้ป่ะ
งัดหน่อยปะ
งัดดิ จะเกา
งัดมาทางนี้หน่อย มาหาพี่ปูนี่แหละ หลังได้เลยว่าข้างนี่
ข้างเอาแค่ข้างเฉย
น่าจะเด้งหูงัดมาโบงัดมา งัดหาพี่ปูหน่อย อ๋อถอนได้แล้วมั้งน่ะ
เดี๋ยวไหน เรียนให้
เพราะตอนนี้สนิทหมดทุกทางเลยนะ พอถอนพอ อ่ะบิดมาโบบิดมา โอ้เยอะเกินคืนค่ะ มีคลิปบังหน่อยนี่พอ
ได้หมดแล้วนะ
อ่ะ ได้หมดเลยอ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ